ผมกับมาเลยอย่างปั้นอย่างปั้น รอบนี้เลยอย่างปั้นมั้ง เลี้ยวตรงนี้ได้ไหมเลี้ยวหรือ อันนี้โน่ร่องรอยดิบร่อง สีอร่อย โอ้จอกจอกไปทีเดียว กันตาเต้ากับกันเล็กๆคลิปก่อนกันเล็กๆเอาคลิปนี้เอากันตาเต้า เดี๋ยวที่เลี้ยวปัดตรงนี้ เอ็ด จอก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 โอ้โอ้ แกต้องไปจิตไอ้ตานู้นเลย ไม่ปอน เออไม่ปอนไม่ปอน กันตาเต้า เด็ดจ้านี่กันตาเต้าพอมาที่แกบแกบ โอ้ยโอ้ฝีมือฝีมือเดี๋ยวปั๊บตึงงั้นเลยกันเดี๋ยว จกเช็ดไปเลยฝีมือฝีมือ ยีไปเลยลูกเว้ยก้าวแล้ว ฝีมือฝีมือ ตรงตรงกับตรงตรง ตรงตรงกับตรงตรงอย่าไปตาหนูมักแต่เดี๋ยวรุม มาได้เลยมาได้เลย เออฝีมือฝีมือ แต่ได้อย่างเป็ดตึงนั้นเลยเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นอย่างเล็ก อันนี้อย่างปั้นไม่ปลื้ออย่างปั้นไม่ไกลปลื้อ ไม่ไกลจุ่มอย่างปั้นนั้น <coughs> โอ้ยรอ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 ย
ตั้งแล้ว ยิงเลยยิงเลย
ทำแต่รุ่นต้นปั๊มกับตรงนี้เขาพวกปั๊ม ทำไปตาตานี้ใต้หนึ่งนะครับไปตานี้ใต้หนึ่ง ปิงงกรอด้วยกัน อ่านปีเกียรติครับ พี่เบ้าพี่เบ้า กับเองวังนี้ยังมีช่องกันเลยครับเวโก้ คือ คือตะมันวันหกร้อย ทำจะมองไปร้อยเก้าร้อยดู แกมีร่องกันเลยวังนี้ไปกูเล็ก นี่แหละการเบียดรถฟรีเราจึงคงกัน เบียดรถฟรี แบกโคร่องกัน แกอยู่รายการเบียดรถฟรีแกรถเล็กกันรายการเบียดรถฟรีรถหมัก ไม่ไม่ค่อยมีรายการที่รถเล็ก ตามเทสได้เบียร์ปั๊บ ตอนนี้แก มีงานทุกวันครับมีทุกวันเลยก็ไงงาน แกรับจะมุ่งไปรอย แกได้ทำทุกวันเลยก็ไงบางคนเลยคลิปนี้แล้วอืมผมเห็นแกได้ ได้ได้ดีนะไปเดินตามมัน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 ทำกันไม่ได้ครับเดินตามมันมันต้องมันมีปัจจัยและปัจจัย เติมมันวันหกร้อยทำจะมุ่งไปรอย แต่ละวันแกได้ กี่จะมุ่งโอ้ นึกแล้วเองนะว่าวันกี่จะมุ่ง ที่บางคนผมเห็นก็ เออไปได้ได้ดีไปเจอกัน แต่มันตามกันไม่ได้นะมันอยู่แต่คนอ่านกันดู ไม่ใช่ว่าพอเจอแล้ว ทำไม่ได้มันเกมันไม่ใช่มันอยู่แต่คนอ่านบางคนเจอมาแล้วไปตามเพื่อนพอเห็นเพื่อนแล้วดีเจอกัน อ่า มาตึงไม้อ่าน เจอมาจอด ปัจจัยหลักคือคนอ่านนะครับมีรถนะ ปัจจัยหลักคือคนอ่าน ไว้ ได้อย่างงานทุกวัน ไว้ได้งานแบบไหน ต้องคนอ่านนะครับ ที่มารถก็เขาที่มาเล็กๆแต่งานมีทุกวันนะนานๆตาที่ผมก็ไม่ค่อยได้ตานเพราะว่า แกกลับไป ตะมันแกเรากลับไปตะมันเรา ต้องแกไปตัวเม็ดไม่ไกได้ไม่ได้จอดก็ไงทำทุกวัน ไม่ได้จอดเลย มีทุกวันก็ไงซึ่งไปคนละทิศคนละทางวันนี้เรามาตาเลยผมมาอยู่หนีกันก็ ซึ่งแกก็มาประนี้พอดีได้ตา จริงไม่ใช่ได้ตาเนาะ นี่เต็ดนี่ไปกองจี้แล้วไอ้ดอกอะไรอะ ตามตามไม่ได้แล้วกองจี้ ต้มตีกันนะ อืม โอ้งานไม่กล้าจริงนะ ฮัลโหลอับเลยไปเลย ไปเลยเหรอ โอ้ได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 ้ โอ้ เออ อ่าอ่า ถึงไหนอ่ะ อ่า คนใจใหญ่กี้ไป อ่านึกออก โอ้เส้นรถหนาหนาวัด อ่า อ่าอ่า โอ้ ได้ได้ได้กี่ปันเดียวอะ จำจำได้เลยนะ ได้ ได้ปั้นได้ไหมได้ปั้นเดียว ได้ได้ละปั้นเดียวได้ไหม เออได้ปั้นเดียว ได้แต่เดี๋ยวผมไปเลยที่ปะนาแต่เดี๋ยววัน ต้นออกปักต้นมาตรงผมมารอกกลางหน้าวงรีมันเย็น เอารถยนต์ไหนวัวมาแน่ เอ้ยไม่ผมมาไงก็ก็ได้ก็รถมาทางนี้พอดีมันเย็น เออมันผมมาไงก็ก็ได้กันนะมันเย็น อ่ามันเข้าไปรับผมเดี๋ยวบ้านก่อนเลยครับผมปนมารอกเหลือง ตีหน้าวง เออก็มาปนี้พอดีอะ ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปเกี่ยวมันเองเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเลยเดี๋ยว โอเคโอเค โอเคคลิปนี้บายบายผมสวัสดีครับ